สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่อุ้ยจะพามาทำความรู้จักกับพี่ทหารหญิงคนเก่งและแกร่งแห่งกองทัพไทยค่ะ ที่เป็นหนึ่งในทหารไทยที่ไปร่วมภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติที่ประเทศเซาท์ซูดานค่ะ นั่นก็คือพี่อีฟพันตรีหญิงอวัสดาดีศรีรักษ์ค่ะ อยากรู้กันไหมคะว่าพี่อีฟมีแรงบันดาลใจและมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ที่ได้ไปปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ ถ้าอยากรู้ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พันตรีหญิงอภัสดาดีศิลลักษณ์ค่ะ ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้สังเกตการทางทหาร ด้านนโยบายและแผนประจำสำนักงาน Deputy Chief Military Observer ค่ะ แรงบันดาลใจที่มาเข้าร่วมในภารกิจนี้นะคะ ก็คือต้องการเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะ ได้มีโอกาสทำงานกับองค์กรระหว่างประเทศนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นการฝึกฝนทักษะทางด้านการทหารด้วยค่ะ โดยเฉพาะทักษะการทหารภาคสนามค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสอันดีของนายทหารไทยค่ะ ที่จะได้มีโอกาสทำงานแล้วก็ฝึกฝนทักษะด้านนี้นะคะ ร่วมกับนายทหารของหลาย ๆ ประเทศค่ะ ส่วนในเป้าหมายในโอกาสต่อไปนะคะ ถ้ามีโอกาสได้เข้าร่วมในภารกิจนี้อีกก็สนใจที่จะสมัครในตำแหน่งอื่น ๆ ค่ะ อย่างเช่นตำแหน่ง Liaison Officer นะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความน่าสนใจ แล้วก็ถือว่าเป็นการพัฒนาทักษะในการทางทหารไปในอีกระดับหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวของพี่อีฟ พี่อุ้ยหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนนะคะ เรามาส่งกำลังใจให้พี่อีฟและพี่ๆทหารไทยทุกท่าน ที่ไปปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพที่ประเทศเซาท์ซูดาน ให้ปฏิบัติภารกิจลุล่วงไปด้วยดี และกลับมาอย่างปลอดภัยกันค่ะ